มาฮะต่อไปเล่นตัวแรง A สี่ตัวเลือกมาเลยมึงไง
นี่ไงแรงเอมาแล้วตัวแรก
มาตัวแรกใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่
นะตัวที่ damage น้อยที่สุดมาก่อนเลย
ได้เลย มา
ใครวะเนี่ย
เจอกูต่อให้มึงโตกว่ากูมึงก็สู้กูไม่ได้หรอก หมายถึงตัว
แต่เราคิดว่าไม่ได้หมายถึงส่วนนั้นว่ะเพื่อน
คิดดีไม่ได้นั้นเราอะ มา เห็นชิน คิดมึงหัวเป็นอย่างเดียวไง
ไอ้เดี๋ยว
มึงหัวเป็นอย่างเดียวไงมึงหัวเป็นอย่างเดียวหรือไง
มันมี เอ๊ะ เกาะมันมาจากไหนวะไอ้สีเหลืองเนี่ย
กูสามารถแปลงร่างยังไงได้ เฮ้ยเฮ้ยหัวปีใคร
โดนถูกตัว
เฮ้ย มาดิ มาสิจ้าตัวเอง หูแรงชิบหาย
โอ้โหแม่งเร็วใช่ไหมหนีโคตรเก่ง
ธรรมดา ไอ้เหี้ย ตอนแรกทำไมปืนได้เปรียบหลังๆดาบได้เปรียบแล้วเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยระยะมั้น
โอ ย ตัวเดียวเก็บทีเดียวสามตัวเรียบอะครับ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ตัวต่อไปให้เร็วเลยให้เร็วเลยเสียเวลา <laughs> เหี้ยให้เร็วเลยเสียเวลามากเลย จะเอาดาบไปสู้ก็ไม่ไหวดาบมึงโจมพลังโจมตีดาบมึงเท่าไหร่แอคแท็กมึงเท่าไหร่
อ่ะ ไม่ทันแล้วดูไม่ได้แล้วว่ะเพื่อน
อ๋อกดไปแล้วเหรอ
เออ
จะเอาดาบไปสู้ด้วยก็ไม่ได้เฮียดาบกูแรงเอง ไม่เป็นไรช่างแม่ง
<laughs>
<laughs> มาอ่า เป็นผู้หญิงกูก็ไม่เว้น
นายใช่เราเอาปืนออกไอ้ดาบออกก็ได้นะไม่เป็นไรถ้านายนายอ่ามันถ้าดาบเรามันแสดงถึงความห่างชั้นมากเกินไปเราสามารถเอาออกให้นายได้นะเพื่อน
กูแค่ พูดจบแล้วใช่ไหมกูจะได้บอกว่า <laughs> มึงเอามาเลย <laughs> มึงมา
<laughs>
รอบนี้กูไม่พลาด อะไรอะ
คืออะไรวะ
<laughs> อะไรอะ
คืออะไรวะ
เรื่องนี้กูไวอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
โอ้ย
เฮ้ยโดนอะไรวะโดนโอ้ยเฮีย skill ด้านบนมันก็มีนี่หว่า โอ้โห นี่ นี่ อือหือที่ผ่านงานหยาบแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่สไลด์แดดเลยไหมเนี่ยแดดแดดฟันแดดฟันอย่างเดียวเลยไหมเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย
อ้าว <laughs> ทำอะไรเนี่ย
โอ้กูละปวดใจ โอ้สองพันห้าด่ามึงแรงจังวะ ว่ากูรู้ผลแพ้ชนะแล้วเนี่ย
<laughs>
แล้วเวลาเดินหนีแม่งมันไม่ไม่หันยิงวะ โอ้โหสู้ไม่ได้ปะ
พี่ลุนก็นำแทง
ไอ้เหี้ยไม่ไหวปะ ไม่ไหวปะไม่ไหวจริง
<laughs>
สองแล้วเนี่ย
น่าจะ น่าจะยอมแพ้ตอนนี้ก็ได้นะเพื่อน
กูหาหาอาวุธอย่างอื่นสู้สู้มันได้ไหมเนี่ย
<laughs>
เย้ย สองตัวสุดท้ายตัวไหนดีวะเนี่ย มา เฮ้ย
ไอ้เหี้ยยอมแมวนี่หว่า
<laughs> พูดอย่างนี้กับตัวโหดกูได้ไงเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้มึงมึงรู้ไหมกูสังเกตเห็นอะไร
อะไร
กูสังเกตแค่สีที่มันเปลี่ยนไป <laughs> ท่าโพสเดิม พื้นหลังเดิมอะไรอย่างเดิมหมด
เอาแค่นี้ก็ขายต่อได้แล้ว <laughs>
เหมือนจากโหมดสงบนิ่งกลายเป็นโหมดเดือดพล่าน
เริ่มเดือดแล้วไง <laughs> กูเริ่มเดือดแล้วตอนนี้คนเล่นก็เริ่มเดือดแล้วเฮีย โดนอย่างเดียวเลยเกิน มาเลยมาเลยมาเลย คิดคิดมึงสู้เดียวเหรอเอามามามา
เนี่ยดาบไม่แรงวะ
มาเออ
ไปทำอะไรมาเนี่ย
กูอัพขั้นยังไงล่ะ บุกเบียความสามารถ ไปไหนไปไหนไปไหนโอ้โหไม่เอายา เจอกันงั้นน่ะ นี่เนี่ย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 
ข้าวกูแตกเหรอ
เออ ข้าสัมผัสถึงพลังแห่ง เอ้ยพลังไอ้ Star Wars เขาเรียกอะไรพลังอะไรวะ พลังแห่ง Force ว่ะ <laughs> อนาคินอนาคิน
อนาคินเจ้ามันได้ใจเกินไปแล้ว
อ้อย กูมีความลับจะบอกกูคือพ่อของมึงอ่า I'm your father เฮ้ยไปไหนหิวอย่างนั้นเหรอจะหิวอย่างนั้นเหรอกูเดือดพล่านมันแล้วทั้งกายทั้งใจอวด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 เฮ้ย ไปไหนไปไหนไปไหน
ดาบมึงบั๊กหรือเปล่าวะทำไมไอ้เหี้ยมึงฟันอยู่ตรงนู้นแต่มึงโดนกูข้างบนเลยเหรอวะ
ให้มันดูให้มันรู้ซะบ้างว่าเวลาโดนดาบฟันมันเป็นยังไง เออครับไม่ได้อยู่ที่อาวุธว่ะมันอยู่ที่ฝีมือ
เดี๋ยว ดาบมึงจังไรกัน
เอ้ยกูดาบสีม่วงธรรมดาเลยนะ
ดาบซ่อนรูปเหรอไอ้เหี้ยมึงยาวกี่เมตรเนี่ยดาบมึงอะ
แล้วตอนตอนสุ่มกาชาได้ดาบเฮียนี่กูบอกดาบกับกาก ไอ้เหี้ยดาบกากมันไม่ธรรมดาว่ะ ขอถอนคำพูดแล้วกันมึงชนะสองใช่ไหมสองต่อหนึ่งมึงสองกูหนึ่ง อ่ะอีสตาไหนยะ
อ่า
มาน้องนินจาเหรอ ได้ดิครับ <laughs> เอามาตามมา เอามาเหมือนกันเลย โอ้ยอย่างชอบเลยวะ
มึงจะได้มึงจะได้รู้ว่าระยะมันโกง
ไม่โกงมันหรอก
ไอ้เหี้ยตัวตัวดาบมีอยู่สองเมตรแต่ระยะฟันแม่งเจ็ดเมตรไอ้เหี้ย
เลือกเลือกปืนเป็นอาวุธหลักแต่เปลี่ยนเป็นดาบใช่แต่เนี้ย มา โอ้ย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 เออ มันรู้ซึ้งซะบ้างไอ้น้อง โอ้ย ไม่มีไรไม่มีไรไม่มีไร โอ้ยเหี้ยโดนเลย โอ้เจ๊ อุ้ยเก่งว่ะ
ทำไมกูติดสตันน่ะ
อ้าวมันเป็นพลังแห่งอนาคินพลังเจได <laughs> โคมสว่านไงล่ะไอ้สัตว์ โอ้โห จะเอ๋ตัวเอง อืมลายนักนะแดนจะด้วย อวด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 โอ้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 อวดอวดอวดอุ้ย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 
ไอ้เหี้ยตีแล้วติดสตันได้ไงวะ
นี่แหละพลังแห่งฟอส
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยรอบที่แล้วแม่งเจ็ดเมตรรอบนี้แม่งตีแต่ติดสตันไอ้เหี้ย
เอาอันนี้อันนี้อันนี้คือเป็นตัวละครนะเป็นพลังตัวละครตัวนี้นะกูใช้ skill หยุดมึงอะ
อ้าวเหรอ
เออไอช่วงที่มึงแบบไปไหนไม่ได้อะเพราะกูมันมี skill จับตัวหนึ่งอะอันหนึ่งอะของไอตัวเนี้ย
ก่อนหน้าก่อนหน้านี้ระยะแม่งโกงแต่ตานี้ระยะไม่โกงแต่ว่าแม่งติดสตันไอ้เหี้ย
เอา
skill ตัวละครเหรอรอบที่แล้วก็ตัวละครแหละ
อยู่ที่ความสามารถคนแอปมึงพูดอะไรงั้นอะ
มามา rank S กันเลยดีกว่าเรา
เฮ้ยแรงเอไม่ได้
Reality.